ภาษาอีสานมื้อละคำมื้อนี้ขอเสนอคำว่าติ่วครับ ติ่ว เขียนต่อเตาสระอิไม้เอกวอแหวนร่วมกันแล้วอ่านว่าติ่วครับ ติ่วนี่เป็นคำนาม หมายถึง มาตราวัด มาตรานับนับจำนวนแบบโบราณครับ นับจากหนึ่งไปโดยลำดับถึงติ่ว หนึ่งติ่วนี่เท่ากับ หมื่นล้าน อย่างเช่นว่าโยธานับติ่วตงตาตื้อ ติ่ว เป็นภาษาอังกฤษใส่คำว่า ten billion หมายถึงหมื่นล้านครับ อันนี้ความหมายแรกของคำว่าติ่ว ติ่วความหมายที่สองเป็นคำวิเศษครับ หมายถึงความยุ่งยากหนัก การงานที่มันยุ่งยากหนักหนาโบราณเอิ้นเทียบเท่ากับติ่ว นั่นก็คือหนักยิ่งกว่าหนักว่าซั่นครับ แม่นว่าการงานแก่นต้นตื้อติ่วตรงหนักว่าซั่นครับลูกขอขันอาสา ซอยตีนต่างเจ้าว่าซั่นครับอันนี้เป็นคำในหนังสือสัง ทองนะครับ ติ่วเป็นภาษาอีสานฝากตอนพี่น้องเฮาเช้านี้นี่เอามาจากสารานุกรมภาษาอีสานไทยอังกฤษโดยดอกเตอร์ปรีชา พิณทอง ในช่วง เพลงมวลๆที่เคยฟังหมอลำดัง